นี่วันนี้พาน้องแจ่มมากินตามสั่งซีฟู้ดร้านบ้านๆอยู่ที่ชลบุรีทุกคนจะบอกว่ากับข้าวที่นี่แต่ละอย่างคือราคาน่ารักมาก คือที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะฮะซีฟู้ดจัดเต็มแบบนี้ราคา เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งคือเป็นกับข้าวแล้วทุกคน ทั้งซีฟู้ดทั้งปูหอยกุ้งกั้งอะไรก็คือมีหมดจ้ะแม่
เอาจริงตอนที่คนแนะนำมาก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะเนี่ยถ้าใครสั่งเป็นราดข้าวแบบเราอ่ะสี่สิบห้าสิบบาทเองเธอ
อันนี้เธอสั่งอะไรมานะ
สั่งเป็นปลากระพงทอดราดพริกสดมาเขาจะใส่ปลาทอดกรอบๆมาให้สี่ชิ้นใหญ่เลย
อืม ดูความน่ากินฮะนี่เขาจะมีเป็นกุ้งหมึกปลาหอยเชลล์กั้งอะไรแบบนี้นะดูราคาเห็นไหมก็เราก็มาเลือกเมนูเอาเนี่ยเป็นผัดผงกะหรี่ผัดกะเพราทอดกระเทียมอะไรแบบนี้แล้วเขาจะมีเป็นพวกยำเหลาทะเลอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
ราคาดีเหมือนกัน
บอกก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Finn Seafood ทุกคนเขาจะอยู่ที่ถนนแยกตรงพลับพลาฮะนี่หาง่ายๆจากสุขุมวิทเข้ามาอยู่ซ้ายมือเป็นเต็นท์สีขาวๆแบบนี้คือเป็นร้านบ้านๆเลยราคาคือน่ารักจริงอันนี้เป็นส้มตำปูม้าใช่ไหมแม่
ใช่เธอกลิ่นปลาร้าเขาคือหอมมากนี่และอยากให้ดูหกสิบบาทเขาใส่ปูม้ามาให้สองตัวค่ะเธอ
อือหือ โอ้ โหเนื้อใสๆแบบนี้เลยทุกคน
ดูสิ
อือหือ
อืมเธอเนื้อปูคือหวานมาก อยากให้ดูความสดของเขาก็คือมาแบบเนื้อใสๆเลย
โอ้โหดูดิดูดิ อือหือ
อืม ชอบกลิ่นน้ำปลาร้าเขาอ่ะไหนลองเส้นมะละกอสิ
มาฮะ กรุบๆกับๆเลยอะบอกให้
อืมอืมเผ็ดอ่ะแล้วชอบความที่แบบเขาใส่เม็ดกระถินมาด้วย
ก็ดูเธอใส่พริกมาดิ
อยากให้ดูความก้างแก้วเขานี่ทุกคนอุ้ยสีคือมาแบบดุเดือดมากแล้วสั่งมาเป็นเหลาแบบนี้นะน้ำลายแตกเลยอ่ะ
อืม ที่เห็นอยู่นี่นะแปดสิบบาทแม่
ใช่คือราคาดีอ่ะเธอแล้วดูให้กั้งมาสี่ตัวเลยค่ะ
เออ เออดูจัดเต็มแบบเนี้ย อือหือ
อืมสดมาก
ก็คือเนื้อเขาแกะร่อนออกมาได้แบบนี้เลยทุกคนดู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 
ดูดิหลุดออกจากเปลือกแบบนี้เลยค่ะ
เออเนื้อใสๆแบบนี้นะแม่โอ้ยกลางแก้ว
กั้งแก้วแบบนี้เนาะ
ไปฮะ
อือหือ
อือหือโคตรได้
อันเนี้ยเป็นหอยเชลล์ผัดฉ่าทุกคนที่เห็นอยู่เนี่ยจานละร้อยทุกคนเชื่อไหมคือเขาให้หอยเชลล์มาแบบเต็มจานเลยอะ
ตอนเขาผัดนี่คือกลิ่นฉุนมากนะ
แล้วเขาใส่เป็นพวกแบบยอดมะพร้าวกับเครื่องเม็ดพริกไทยอะไรแบบนี้มา
อืมโอ้โหดูความเต่งของหอยเชลล์เขาดิแม่โอ้โหดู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 เห็นปะเออไปฮะ
ไปค่ะ อืมพอหอยหนึบหนับมาก
ก็คือหอยมันสดๆแบบนี้เลยทุกคนดูเห็นไหมตัวเต่งๆอันนี้เราสั่งมาเป็นแบบกับข้าวแล้วนะใครจะสั่งราดข้าวก็ได้เนาะ
ใช่แต่อันเนี้ย
จานละไม่กี่สิบบาทกับข้าวแต่ละอย่างเขานี่ไปเดินตลาดแล้วมาทำเองนี่ยังไม่ได้ราคานี้เลยพี่ว่าเนาะ
ใช่เธออุ๊ยอันนี้เขาขอหักไปเลยอ๋อเขาหั่นมาให้แล้วนี่ดูความไข่ค่ะ
โอ้ย ปูไข่อันนี้เป็นปูทะเลไข่ดองเนาะเป็นแบบเหลาเนาะแม่เนาะโอ้โห
อืมให้ดูความไข่เขาไว้ใกล้นี่เธอกับน้ำปลาร้าบีบให้ดูเลยค่ะอุ้ยดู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 
หือ ขอซูมเลยซูมหือ
อืม
อือ
สั่งเพิ่มได้ไหมเนี่ยเมนูเนี้ย
<laughs> อันนี้จะเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวนะทุกคนผมสั่งมาเป็นแบบชามนะจริงๆเขาจะมีแบบหม้อไฟด้วยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเธอแบบชามนี้ก็คือเยอะแล้วเนี่ยแล้วหมึกไข่มาแบบไข่ทุกตัวเลยร้อยห้าสิบบาทเธอ
อือหือดูดูดู <laughs> ราคาคือน่ารักมาก
ไข่เน้นๆไปค่ะ
อือหือ
อืม น้ำต้มมะนาวคือได้มาก
นี่นี่ดูดูดูหมึกใกล้ๆเห็นปะหมึกไข่ก็คือหมึกไข่จริงๆนะ
แล้วน้ำนึ่งมะนาวเขาอะเธอออกเปรี้ยวเผ็ดหอมมะนาวมาก
เออเขาใช้มะนาวสดอะเนาะ
ใช่แล้วดูความไข่ก็คือไข่ปิ้นทุกตัวจริงๆนะ
อ่าจังซีระไปฮะอือหือ
อืมกินหมึกไข่เล่นเลย
<laughs> กับข้าวที่เราสั่งมาจะมีอีกสองอย่างนะจะมีเป็นแปะซะปลากระพงเนาะนี่
คือที่เห็นมาเป็นชามใหญ่ๆแบบนี้ร้อยเดียวเธอแล้วน้ำแกงส้มคือข้นมาก
อือหือและดูปลากระพงเขาก่อนก็คือมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะแม่สี่ห้าชิ้นนะประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่
อ่ากับน้ำแกงส้มข้นๆนะฮะนี่และอีกอย่างหนึ่งจะเป็นปูก้อนผัดพริกเหลืองแม่คือเป็นกันเชียงเน้นๆเลยอันนี้ผัดพริกเหลืองมาแบบหอมๆนะเดี๋ยวเธอกินไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเช็คบิลนะให้พี่ๆดูดูกับข้าวเต็มโต๊ะขนาดนี้จะกี่บาทให้ดูแบบเรียวๆ <laughs> ตอนนี้คือตกใจมากเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงให้ดูแบบชัดๆก่อน ทุกคนบนโต๊ะเก้าอย่างเก้าร้อยเจ็ดสิบ คือราคาดีมากดูให้ดูแบบชัดๆเลยซูมเข้าไปใครอยากรู้ตัวไหนแคปเอาเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เธอกินอะไรหมดไปแล้วอ่ะ
ปลากระพงพริกสดไงเธอ
อ่ะแล้วของพี่อ่ะ
นี่ไงทอดกระเทียมเสียสละให้เลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้นี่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 อันนี้จานเท่าไหร่แม่
อันนี้เจ็ดสิบบาทก็คือเป็นรวมทะเล
เจ็ดสิบบาท อ่าเป็นทะเลรวมทอดกระเทียมมีหมึกไข่เนาะมีกุ้งมีปลากระพงสองชิ้นโอ้โหดู
คือถ้าใครที่กินไม่จุสั่งแบบราดข้าวก็ได้ราคาดีมาก
ใช่
ถ้าใครอยากตามมานะร้านเขาชื่อ Finn Seafood เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งเลยมาไม่ถูกใส่พิกัดไว้ให้เนาะจะบอกว่าเนี่ยกินหมดโต๊ะเนี้ยราคาไม่ถึงแบงค์เทาอ่ะเนาะ
อ่า <laughs> ซูมออกมาแบงค์เท่ามีทอนทอนสามสิบบาทแต่เก้าอย่างนะ
ทอนของจริงดูเต็มโต๊ะแบบนี้
<laughs> เออ